พี่ เจ้าหน้าที่เขาวางได้ก็ว่าหั่น
ให้เดือนหนึ่งเนี่ย
อิหยังเขาขยาย
เพิ่มไปจากขยายจากเดือนหนึ่งให้เป็นสองเดือนเดี๋ยวนี้
ขยายพาสปอร์ต
ครับ
คนต่างประเทศบ่
ต่างประเทศที่เขามาในห้างแต่ก่อนมันเดือนต่อเดือนจ้ำแม่นบ่สั่น
เออ แม่น
เออเดี๋ยวนี้เขาให้สองเดือนจ้ำทีนึง
เออทั้งไทยทั้งลาวทั้งเวียดนามทั้งจีน
เออ มากกะสร้างมา
ทั้งเขมรแม่นเบิด
เออมากกะสร้างพาสปอร์ตคือสิผ่านไทยเนี่ยเขาให้ทุกมือนี่ต้องได้ให้สองเดือนเขาให้สองเดือน
ทั่ว ให้ทั่วประเทศเล่นบ่นี่
ทั่วประเทศเลย
เออถ้าเก่านี่ข้ามไปบ่พอเดือนกลับมาจำอีก
ต้องเกินเป็นเดือน
บัดนี้ดีใจนำ
ดีใจน้ำ
ให้สองเดือน
ให้สองเดือน
บัดนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าไง
นั่นละให้สองเดือน
ผู้ใดผู้ผู้ใดบ่ทันมีเมียลาวเฝ้าให้หา เออเฝ้าให้หาเล่นบ่
<laughs> ว้าวแม่
เจ้าได้ไปกันซั่น
ฮะ ยังยังว่าได้มิแต่ผู้สาว
<laughs>
<laughs>
แม่นบ่
นั่นดี
ให้ซอกเบิ่งดู
นั่นดีท่านมีบ่มี
ซอกเบิ่งดู เออ
รถเบา
เอาอย่าให้เห็นเด้อ
นั่นดี
โอเคครับดีใจนำผู้ใดมีผู้สาวลาว
อ่าครับครับ